นี้หรือว่าเมื่อไร หรือว่าวันใดเธอยังคงเหมือนเดิม
แก้เคล็ด
ใช่ ในคืนวันเพ็ญเนี่ยอาจารย์สมภพเนี่ยบอกให้พี่จินเนี่ยอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์
อืม
อืม
ไม่ไหวละมั้งจะต้องให้ฉันแก้ผ้าอาบน้ำกลางสนามเนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นพี่จีนก็แค่นุ่งผ้าถุงแล้วก็ตักน้ำมาอาบสองสามขันก็พอแล้ว
อืมเออก็ถ้าเผื่อแค่นี้ก็ยังพอไหว
เออ
นี่พี่จีนแต่ฉันว่านะถึงพี่จีนจะต้องแก้ผ้าเนี่ยนะพี่จีนก็ต้องทำดีกว่าพี่จีนจะเสียลูกชายไปอีก
จะว่าไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็เจอกับตันทีที่อยุธยานะ
เออ
เออเออใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ ไปเจอตาทีที่อยุธยาเหรอ
ใช่
แล้วเขาไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ไม่รู้สิ
แล้วไปกับใคร
ไปคนเดียว ตอนแรกนะพวกฉันก็นึกว่าเขาไปกับผู้หญิงเห็นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยกันยังเข้าไปแซวเลยแซวกันใหญ่หน้าแหกไปแต่แถบเลย
ทำไมล่ะ
อ้าวก็นี่เขาเป็นต่างชาติไงพูดภาษาปากีสฟุตฟิตฟอไฟใหญ่เลย
ไม่น่าเลยไม่น่า
มันก็แปลกนะ ตาทีคิดอะไรขึ้นมา อยู่ๆถึงได้ไปอยุธยาคนเดียว
โอ้ยแกก็จงไปไหว้พระไหว้พระของแกตามเรื่องนะ
เออใช่โอ้โหอยุธยาวัดเยอะแยะ
ใช่ใช่จริงจริง
ไม่น่าไปทักใช่พูดภาษาฝรั่งบ้าง ขายหน้าเด็กเลย
สวัสดีครับแม่
เอาพูดถึงก็มาพอดีเลย
มาดิสิ
ครับ สวัสดีครับป้าใหญ่
สวัสดีลูก
ป้าช้อย
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
แหมพักนี้เราเจอกันบ่อยนะคะกัปตัน
เออใช่
พวกป้าๆเขาบอกว่า ไปเจอทีที่อยุธยาเหรอลูก
อ๋อ ครับแม่
ไปเที่ยวเหรอ
ก็ ไปไหว้พระนะครับ
แล้วทำไมไม่ชวนแม่
พอดี พอดีผมไปธุระแถวนั้น ก็เลยแวะไปไหว้พระนะครับ
เอหรือว่าไปกับผู้หญิงแล้วกลัวพวกป้าๆเนี่ยเห็นหรือเปล่าลูก
ป้าก็เห็นไม่ใช่เหรอครับว่าผมไปคนเดียว
โอ้แต่ป้าน่ะคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นแฟนคุณทีซะอีกนะ
ใช่ใช่แต่จะว่าไปเขาก็สวยนะ
แต่ถ้าไม่พูดภาษาฝรั่งนะต้องเข้าใจผิดกันยกใหญ่เลย พอเขาพูดภาษาฝรั่งฉันตกใจ ไม่รู้อะไรไม่รู้ yes no okay ฉันพูดใหญ่เลยอะ
กูดบายกันใหญ่
แต่สวยมากฉันว่าสวย
สวย
Goodbye good evening อะไรก็ไม่พูดไม่รู้เรื่องมันนั่นน่ะ
แต่น่าจะใช่นะสวย
ไปนะพี่นะ
จ้ะ
จ้ะ
ฉันไปนะจ๊ะพี่จ๋าแข็งแรงแข็งแรง
จ้ะ
จิน
นะ
พี่จินนี่ฉันไปทำบุญนะฉันจะเอาบุญมาฝากพี่จิน
เออ
อย่าทำบุญเสร็จแล้วอย่าลืมพุ่งมาหาฉันนะ
แน่นอน
อย่าปล่อยให้เฝ้าโยงอ่ะ
เออน่าจะมาบ่อยๆอย่าเบื่อแล้วกัน
รับปากแล้วนะต้องมาหาอีกนะ
มาดีๆเดี๋ยวร่วงกระได
ลงกระไดดีๆไม่ใช่เดี๋ยวกระไดฉันหัก <laughs> เออ
เดี๋ยวออกจากที่นี่แล้ว พี่จะกลับไปหาตูเลยนะ
ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ พิธีอยู่คุยกับคุณแม่ก่อนก็ได้
พี่คุยกับแม่เสร็จแล้ว ตูอยากได้อะไรที่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ละค่ะ แค่พิธีกลับมาหาตูก็พอแล้ว
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ
คุยกับใครเหรอลูก
อ๋อ เพื่อนนะครับ
อืม เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายนะครับแม่ แม่ก็รู้นี่ ว่าตอนนี้ ผมไม่คบเพื่อนผู้หญิงแล้ว
นี่ลูกพูดจริงนะ
จริงครับแม่ ผมเคยบอกแม่ไปแล้วไง ว่าจากนี้ไปเนี่ย ผมจะรักแม่คนเดียว งั้น เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์กลับจากบินเนี่ย ผมจะแวะมาหาแม่อีกทีหนึ่ง
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
แม่อยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่ลูก แค่ลูกบอกว่าลูก รักแม่คนเดียวแม่ก็ไม่อยากได้อะไรแล้ว อืม
งั้น ผมไปนะครับ
ขับรถดีๆนะลูกนะ
ครับแม่
หวังว่าลูกคงไม่หลอกให้แม่ดีใจนะ
หนูทราบนะคะว่าคุณป้ารักพิธีมาก แต่หนูก็ไม่ได้จะมาแย่งพิธีไปจากคุณป้านะคะ
เธอไม่เกี่ยว
หากเธอรักเขาก็เลือกเขาไปเลยบอกเลยว่าเธอ